ครับผม สวัสดี เอฟ ซี ครับผมสวัสดี เอฟ ซี อ่า แฟนช่องครับผมมา มหาเฮงครับผมเนาะมหาเฮงพาม่วนมหาเฮง อ่าม่วนชื่นเลยพี่น้องเด้อ เพจเก้าเก้าวาวอีสานครับเจี๊ยบหนึ่งหกขาพี่น้องเนาะเอาวันนี้มาติดตาม แนวทางพี่น้อง ลาวขาดปั้ดครับผมเนาะงวดประจำวันที่สิบห้า วันจันทร์ที่สิบห้าคือห้าฟ้าปีนพี่น้อง เข้าเต็มเต็มเข้าตรงๆเนาะ เข้าเต็มเต็มเข้าตรงๆเข้าตัวไหน พี่น้อง แอดมิน ไลฟ์สด ให้ฟังเด้อพี่น้องเด้อ วันศุกร์ที่ผ่านมา ตัวเดียว ให้ เนาะพี่น้องจะวงกลมให้เด้อพี่น้องเนาะเข้าตัวไหน เนาะนี่พี่น้อง เข้าเก้าศูนย์ เลขพุทธเขาเก้าศูนย์พี่น้อง อืม เข้าเก้าศูนย์ เข้าเต็มเต็มครับ อ่า เก้าศูนย์พี่น้อง แขนเป็นแขน เลขไม่กี่คู่นะ เข้าตรงๆด้วยเนาะพี่น้องเนาะเปิดให้มาเก้าศูนย์เก้าสี่หนึ่งสองหนึ่งหกสี่ศูนย์สองสอง เนาะ แค่ห้าหกคู่ครับผมเนาะ มีหกคู่ ชุดสามตัวนี้แอดมินเพิ่มให้ เนาะเพิ่นจัดให้มาเพราะว่าถ้าจะได้สามตัวเอาอยู่นี่แอดมินก็ได้ตัดให้แต่ จริงๆเป็นให้มาแค่หกคู่ เนาะกันจะคือมันเก้า เนาะ วันศุกร์ที่ผ่านมาเข้าตรงๆสำหรับลาวขาดปั้ด เนาะวันพุธจะเข้าพี่น้องแต่ว่าไม่ได้ลงเนาะให้ตั้งแต่ ไม่ได้ลงช่องเนาะ อ่าสำหรับว่าเส้นขาดปั้ดครับผมพี่น้อง เนาะฟันมาแล้วเมื่อวานนี้ฟันมาแล้วเด้อ เนาะ ฟันมาแล้ว เลขรัฐบาลไทยเพิ่น พี่น้องเห็นคลิปกันหรือยัง ได้ดูกันหรือยัง เนาะ เซียนขาดปั้ดฟันให้มาแล้ว เต็มๆเลย ถ้าใครชอบเบิ้ลก็คือเก้าเก้า อ่าเพิ่นให้เน้นรัฐบาลไทยเด้อพี่น้องเด้อให้เน้นสองหนึ่ง แล้วก็เก้าเก้า เนาะ สำหรับรัฐบาลไทยมอแล้วพี่น้อง เสี้ยนขาดปั้ดเนาะ ฝากต้อนพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุขคนล่ะครับผมเนาะคนไทย สามตัว สี่เก้าเก้า แล้วก็แปดเก้าศูนย์ เนาะ รัฐบาลไทยเด้อพี่น้องเด้อขาดปั้ด อืม อืม จำกันได้ไหม อ่า แล้วก็แปดเก้าศูนย์ สำหรับรัฐบาลไทยจะย้ำให้อีกรอบหนึ่งพี่น้องเนาะอ่า หมดฟันไม่แล้วสำหรับชุดต่องวดก็เอาไปพิจารณาเบิ่ง เนาะพี่น้อง แล้วก็ คนชอบส่วนตัว เนาะไปตัดให้พี่น้อง ก็เก้า เก้าศูนย์ สองหนึ่ง รัฐบาลไทยใครที่ยังไม่เห็น เพื่อมาเห็นคลิปนี้แล้วพี่น้อง อ่า อืม รัฐบาลไทย ฝากต้อนพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สุขุทุกคน เนาะ ฟันโค้งสุดท้ายมาแล้ว ใครชอบก็ตาม เนาะบ่ชอบก็ผ่านเด้อพี่น้องเด้อ ย้ำสามตัว ให้มา โค้งสุดท้ายของรัฐบาลไทย เนาะอ่า ญาติพ่อแม่พี่น้องจำบ่ได้เนาะชุดสามตัว อ่าของรัฐบาลไทยได้พี่น้องวันที่สิบหก นะครับเนาะวันที่สิบหกเด้อ อ่าตัวนี้ก็คือเก้าเก้ากับสองหนึ่ง เนาะสามตัวสี่เก้าเก้า เนาะพี่น้องรัฐบาลไทย แต่ว่า สำหรับ ลาวพัฒนาครับผมเนาะวันจันทร์ที่สิบ ห้า มาติดตามรับชมรับฟังกันแอดมินเดินทางไปตามโค้งสุดท้าย เซียนเพิ่นอยู่เนาะแต่ว่าทำแต่รัฐบาลไทยไม่มีเวลาอ่า สัมผัสเพิ่น สำหรับ ที่ไปที่มาของตัวเลขก็เลยขอเอาตัวเลขมาเว้าให้พ่อแม่พี่น้องและพี่น้องเด้อสำหรับลาววันจันทร์ที่สิบห้าครับ ของเซียนขาดปัดครับได้มาแล้วพี่น้องตัวเลข ชอบก็จัดขัดก็ผ่านมีคนถามหารอกันเยอะอยู่เด้อพี่น้องเด้อ เน้นย้ำอีกครั้ง เนาะทางช่องให้เป็นแนวทางในการเสี่ยง โชค เป็นค่ากับเข่า เนาะพี่น้องเนาะสำหรับ ลาวขาดปัด เดี๋ยวจะ จับคู่ชุดให้ไม่มีไม่มีเยอะพี่น้อง ก็หกคู่เหมือนเดิม หกคู่หกหางเหมือนเดิม เนาะเอาไปพิจารณาเบิ่ง ลาว อ่า ขาดปั้ดเด้อพี่น้องเด้อ ฝากตอนพ่อแม่พี่น้อง อืม อืม อ่าเนาะ วันจันทร์นะครับเนาะ เอา ก็มี หนึ่งเจ็ด หกเจ็ดครับ หนึ่งเจ็ดหกเจ็ด ถ้าศูนย์มาก็ศูนย์ห้าแล้วก็หกศูนย์ อ่า แล้วก็ เจ็ดศูนย์ เก้าห้า เอาพี่น้องเอามาฝากต้อนพ่อแม่พี่น้องเนาะสำหรับวันจันทร์ได้พี่น้องเด้อ คากับเขา ก่อนจะไปเจอโชคในวันที่สิบหก เอาชุดนี้ไปสักกัน ไปห้องท่องก่อนพี่น้องลาวขาดปั้ดครับผม หกคู่หกหางเช่นเคยเช่นเดิม เนาะ อ่า แล้วพี่น้องเด้อ ลาวขาดปั้ด วันจันทร์ครับผม เนาะ เน้นบ่มีตัวเน้นบ่ มีครับผม มีตัวเน้นให้เป็นว่ามาสั่นพี่น้อง เน้นใครงบน้อยมากๆแต่ว่าเฮาก็อย่าไปเอาแต่ตัวเน้นหลายเฮาก็เพราะเลขเพิ่นมีแค่หกชุด อ่าพี่น้องก็ให้เอาได้หมดทุกตัวมีโอกาสมาทุกตัวแต่ว่าถ้าส่วนตัวเพิ่นชอบ ผู้เพิ่นเฮ็ดสูตรออกมาเพิ่นมักตัวนี้ เด้อพี่น้องเด้อ เนาะ อ๋อ ชอบส่วนตัว เพิ่นว่า เอา เอา คักๆเพิ่นว่า เอาคักๆเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าก็ ให้พิจารณาเบิ่งเอา ถ้าชอบชุดอื่นก็ได้พี่น้องครับเพื่อตรงความฝันของพ่อแม่พี่น้อง เนาะ เพื่อตรงความฝันหรือว่า ขอโชคได้ฝันเกี่ยวรถเกี่ยว นั่น เข้าเอามาแทงก่อน จะไป ลุ้น รัฐบาลไทยด้วยกันเนาะแต่ว่าวันจันทร์นี้ เอาตัวนี้ไป คากับเขาห้องท่องกันสักกันได้พี่น้องเด้อ สำหรับลาวขาดปั้ด เนาะชอบก็จัดขัดก็ผ่าน เนาะกลับมาแล้วครับผมลาวขาดปั้ดครับ อ่า เข้ามา ตรงๆเลย เนาะ อ่า ก่อนจะไปรัฐบาลไทยได้พี่น้องเด้อ อ่า ฝากขอบคุณ เอฟ ซี ที่เข้ามาติดตามพี่น้องเนาะเดี๋ยวแอดมิน มีเวลาว่างก็จะลงให้ เนาะเพิ่นให้มาตั้งแต่เมื่อวานนี่แหละพี่น้องแต่ว่า ไม่มีเวลาทำคลิปว่าไปเฮ็ดงาน เนาะก็เลยเอาตามรัฐบาลไทยมาฝาก แต่ว่าอันนี้เพิ่งมาลงให้เขียนให้ อ่าไม่ได้ยินจากปากเพิ่นแต่ว่าทางช่องเอามาลงให้ เพิ่นฝากมากครับผมเน้นๆเลยชุดนี้นี่ชุดนี้ ตัวร่องเนาะพี่น้องเนาะ เอาทั้งทั้งนั้นให้เป็นแนวทางครับผมเนาะไม่ ได้ สนับสนุนการเล่นพนันเด้อพี่น้องเด้อทางช่องให้เป็นแนวทาง อ่า หากับข้าวกับน้ำคนถามมาหลายเด้อพี่น้องเด้อ เนาะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ ทุกโศกมันหมานครับผม